สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vanilla Macaron Tarot เอาไม่ใช่ Vanilla Macaron Tarot กับแม่หมอ YANI นะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาอ่านไพ่ให้กับทุกๆคนเหมือนเดิมเนาะวันนี้แม่หมอจะใช้เป็นไพ่ทั้งหมดสามสำรับนะคะ เป็นหัวข้อที่แม่หมอแบบตื่นเต้นมากๆเลยนะ คือเดี๋ยววันนี้แม่หมอจะใช้เป็นไพ่สำรับนี้หนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นไพ่สำรับนี้แม่หมอเพิ่งได้มาใหม่นะน้องสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ นะแล้วก็เป็นไพ่สำรับนี้นะคะ ทุกไพ่ที่แม่หมอเอามาอ่านให้กับทุกๆคนเนี่ยพลังงานพลังงานดีหมดเลยนะแล้วก็ทุกครั้งที่แม่หมอได้เปิดพลังงานหรือว่าได้อ่านพลังงานให้กับทุกๆคนเนี่ยตัวแม่หมอเองเนี่ยก็รู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยไปด้วยอ่ะอืมเนาะเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้า topic กันเลยแล้วกันนะคะ ก็ วันนี้เนี่ยจะเป็น topic เกี่ยวกับ เรื่องที่คนในอนาคต เขาอยากจะพูดกับคุณนะคนคนนี้เป็นคนที่ยังไม่เข้ามาในชีวิตคุณ หรือว่า เขียนอะไรอะ หรือว่าเป็นคนที่เคยเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว แต่ว่าเหมือนเขาได้ออกไปจากชีวิตคุณ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวเองนะคะ ให้กลายเป็นคนใหม่โดยภายในนะ อือเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหนึ่งเลยนะ คนคนนั้นเขาคือใคร เขาจะมีลักษณะแบบไหน เวลาคุณเจอเขาเนี่ย คุณจะรู้สึกแบบใดนะคะ จะใช้เป็นไพ่สำรับนี้นะ แล้วก็มาดูกันว่าเรื่องราวที่เขาอยากจะพูดกับคุณตอนเนี้ย คือเรื่องราวอะไรนะคะ แล้วก็เขาอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวนั้นนะ ทุกคนเคยได้ยินประโยคนี้ไหม เคยได้ยินประโยค มันเป็นประโยคที่แม่หมออ่านมาจาก quote ภาษา quote ภาษาอังกฤษนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีอีกหลายคนบนโลกเลยที่เรายังไม่ได้เจอ ยังไม่ได้ตกหลุมรัก ยังไม่ได้ทำความรู้จัก มีงานอีกหลายงานที่แบบ ยังรอเราอยู่แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เรายังไม่ได้ทำอ่ะแล้วก็มีเพื่อนอีกหลายคนที่เขาจะมาเป็นเพื่อนใหม่ของคุณที่เรายังไม่ได้รู้จักกัน คือ พูดง่ายๆเลยอะชีวิตคนเรามันมีอีกหลายอย่าง มันมีอีกหลายคนที่เรายังไม่เจอ มันมีอีกหลายงานที่เรายังไม่ได้ทำมันมีอีกหลายประสบการณ์ที่เรายังไม่ได้สัมผัสนะคะ ก็ สิ่งที่แม่หมอจะสื่อก็คือคือชีวิตเราอ่ะมันมีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาเสมอเนาะแล้วก็การที่บางทีอ่ะเราใช้ชีวิตอยู่กับอดีตมันอาจจะรั้งตัวเราเองจิตใจของเรานะคะ ไม่ให้ได้เจอกับสิ่งใหม่ ๆ ที่ดีกว่าเนาะในวันนี้แม่หมอจะมาส่งข้อความเกี่ยวกับคนในอนาคตที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณนะถ้าสมมติว่าคนในอนาคตคนนี้เขาสามารถพูดกับคุณได้ตอนนี้ เกี่ยวกับสถานการณ์ที่คุณเจอตอนนี้เขาอยากจะพูดอะไรกับคุณนะคะโอเคถ้าพร้อมแล้วเรามาดู กันเถอะว่า เขาคนนั้นคือใครนะคะ เช็คพลังงานคุณดีไหม เช็คดีไหมเช็คดีไหม เช็คสักสองใบแล้วกันเนาะ แล้วก็ไปดูพลังงานเขาก่อน จะได้รู้ว่าคลิปนี้ใช่ของคุณไหมหรือว่าเป็นของเพื่อนนะคะ ถ้าใช่ถ้าตรงเหมือนเดิมไปฟังกันต่อ ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ตรงก็ฟังต่อได้เหมือนเดิมนะ อ่ะแม่หมอขอดูพลังงานคุณสองใบก่อนแล้วกันนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะ แม่หมอขออนุญาตดูพลังงานนะคะ ของคนที่เข้ามาชมคลิปที่เป็นเจ้าของคลิปนะ Nine of Wands แล้วก็ King เออ Queen of Swords อืมแม่หมอเห็นพลังงานของคนเก่งนะคะ วันนี้คนที่มาชมคลิปของแม่หมอวันเนี้ยทั้งเก่งทั้งเรื่องงาน เรื่องเอ่อทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องชีวิตนะ คุณเป็นคนหนึ่งที่ ตัวท็อปเรื่องงานนะคะ คุณเป็นคนที่ใส่ไฟมากๆ แล้วก็แม่หมอเห็นว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ฉลาดนะ ฉลาดทั้งทางแบบ ทางหนังสือทั้งทางชีวิตเลย คุณมีสติปัญญาที่เฉียบคม คุณมีการตัดสินใจที่เฉียบคมนะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่ถ้าอะไร toxic คือคุณไม่เอาเลยนะ ไพ่ราชินีถือดาบเนี่ย เป็นคนที่ถ้าอะไร toxic ถ้าอะไรไม่โอเคคือ ตัดทิ้งทันทีนะคะ แม่หมอเห็นว่าคุณน่าจะเคยผ่านประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงตัวเองมานะ จากที่หน้าไพ่ออกมาคือ Butterfly สี่ตัวนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันทำให้คุณมั่นคงขึ้น มันทำให้คุณเป็นหลัก เป็นฐานให้กับตัวเองได้นะคะ แล้วก็ ไพ่ที่มันอยู่ใต้อันเนี้ยคือไพ่ The Empress แม่หมอมองว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ใจดี เก่งไม่พอใจดีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีออร่า มีวาสนาบารมีในตัวเองสูงมากๆนะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณนะ อ่ะ ทีนี้พักพลังงานคุณไว้ก่อน ไปดูพลังงานของคนคนนั้นกันบ้างนะคะ ถ้าใช่ถ้าตรงนะ ก็คลิปนี้ก็ของคุณนั่นแหละนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูพลังงานของอีกคนนึงกันแล้วกันเนาะว่าคนในอนาคตของคุณเนี่ยเขาเป็นพลังงานแบบไหนเขาเป็นใครเวลาที่คุณเจอแล้วคุณจะรู้สึกยังไงเวลาที่แม่หมออ่านพลังงานเนี่ยแม่หมอจะไม่ไปโฟกัสที่ทางกายภาพนะคือบางหมอดูบางท่านเขาอาจจะแบบสามารถดูตรงนั้นได้แต่สำหรับแม่หมอแม่หมอให้ความสำคัญกับ เอ่อเรื่องพลังงานเรื่องความรู้สึกเรื่องการสัมผัสทางใจอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเนื้อคู่อ่ะถ้าเป็นถ้ามีคนมาถามว่าเนื้อคู่คือใครแม่หมอจะอ่านพลังงานเขาให้หมดเลย โอ้วันนี้มีพลังงานแรงนะเนี่ย แม่หมอจะอ่านเป็นพลังงานให้นะคะเพราะว่า คือการที่เราไปฟิกว่าทางกายภาพเขาหน้าตายังไงชื่ออะไรสีผิวอะไรเนี่ยรู้ไหมคือมันเป็นการปิดกั้นโอกาสบางทีเราอาจจะได้ดีกว่าที่เราคิดบางทีเขาอาจจะมาในเวที่ unexpected สำหรับเรามากๆ เราไม่คาดคิด แล้วมันกลายเป็นว่ามันดีกว่าที่เราแบบที่เราคาดหวังไว้ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่แม่หมอเชื่อสนิทใจเลย คือจักรวาลบางทีนะจักรวาลรู้จักเราดีกว่าที่เรารู้จักตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจัดสรรมาให้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่เราต้องโฟกัสเลยคือ ใจเราความรู้สึกเรา ความรู้สึกที่เราอยากได้จากสิ่งสิ่งนั้นนะคะ เพราะทุกจริงๆอะทุกอย่างแล้วอะเวลาเรา manifest อะไรใช่ไหมเราอาจจะอยากได้ สิ่งสิ่งนั้น material ตรงนั้นคนคนนั้นก็จริง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกที่เราจะได้จากตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีเพื่อนคอมเมนต์มาเนาะว่าแม่หมอคลิปที่แล้วคือแม่หมอบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเมาแป๊บนึงนะก่อนจะไปเปิดไพ่นะ แม่หมอคือผมแบบ ดูคลิปแม่หมอแล้วคลิปแม่หมอแบบเจอสามครั้งแล้วที่แม่หมอบอกว่าให้ไปพักใช่ไหมโอ้พักของแม่หมอคืออะไรพักคือต้องพักจากใจจริงๆพักไม่ใช่ว่าเออคุณอาจจะไปพักต่างสถานที่ได้แต่คุณต้อง make sure ว่าสภาพจิตใจคุณได้พักด้วยณระหว่างที่คุณพักคุณต้องไม่คิดเรื่องงานคุณต้องไม่คิดเรื่องคนอื่นคุณต้องกลับมาหาตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่าเพิ่งคือ pause ทุกเรื่องในชีวิตก่อน pause เรื่องครอบครัว pause เรื่องคนรัก pause เรื่องงาน pause เรื่องสมมติว่าการเงินอย่างเงี้ยหยุดหยุดมันไว้ก่อนนะคะให้คุณได้อยู่กับปัจจุบันได้ดื่มด่ำบรรยากาศของปัจจุบันอันนี้คือการพักของจิตนะคะตราบใดก็ตามที่คุณ คุณจะสามารถไปได้ทุกที่บนโลกแต่ถ้าสมองคุณใจคุณยังติดกับเรื่องนั้นอยู่มันคือคุณยังไม่ได้พักนะเพราะฉะนั้นคุณจริงๆอ่ะการพักคุณสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ที่บ้านก็ได้อยู่ที่ต่างจังหวัดก็ได้นะขอแค่ ในใจคุณในสมองคุณเนี่ยพักทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตหยุดคิดถ้าหยุดคิดไม่ได้ก็ให้รู้ว่าคิดนะคะทำไงก็ได้ให้เหมือนสติมันอยู่กับตัวความคิดมันอยู่กับตัวนะให้กลับมาหาตัวเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถทำให้จิตเราอ่ะมันพักได้แล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นว่าใจมันจะเคลียร์ขึ้นเนาะ โอเคอันนี้คือข้อความที่ต้องบอกแล้วกันนะคะอ่ะ อ่ะต่อไปมาดูพลังงานของคนคนนั้นกันนะว่าคนในอนาคตของคุณเนี่ยพลังงานจะเป็นอย่างไรเออแล้วเวลาที่คุณเจอเขาเนี่ย มันจะมีความรู้สึกใดออกมาจะรู้ได้ไงว่าเป็นคนคนนั้นนะคะหนึ่งนะ แม่หมอขอดูพลังงานเขาสักสองใบก่อนแล้วกันว่าเขาเป็นพลังงานแบบไหนนะคะโอ้โห คุณของขวัญแล้วก็ความลับ ความลับจะปิดแม่หมอได้ไหมเนี่ยวันนี้ไพ่จะปิดแม่หมอได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะคะคนที่มาจากอนาคตเนี่ยคนที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณอะ พอคุณเจอเขานะพอคุณเจอพลังงานเขานะคุณจะรู้สึกว่า ไปอยู่ที่ไหนมาโอ้คุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นของขวัญชิ้นหนึ่งที่จักรวาลมอบให้มาในชีวิตเขาจะเป็นความรู้สึกอืมอบอุ่นอะอีกครั้งหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าคุณจะได้กลับมาอยู่ใน safe zone ของคุณคุณจะรู้สึกว่ามันมันมีเพลงหนึ่งขึ้นมาในหัวแม่หมอแบบประมาณว่าคุณไปอยู่ที่ไหนมาโอ้อย่างนั้นเลยเป็นคนที่จิตใจคุณอะจะรอคอยเขานะคะเขาจะมาในความแบบ ไม่ได้เป็นอะไรที่หวือหวาแต่เป็นอะไรที่นุ่มนวลนะเขาจะมาแบบ unexpected มันจะไม่คุณจะไม่สามารถคาดหวังได้เลยวันนั้นคุณอาจจะเดินตลาดอยู่ดีๆแล้วก็ไปบังเอิญเจอนะคะหรือว่าอาจจะเป็นการที่คุณไปทำงานปกติทุกวันแล้วบังเอิญเจอนะเป็นอะไรที่คุณแบบ ไม่ได้คาดคิดมาก่อนอะแต่อาจจะคาดคิดเพราะมาดูคลิปแม่หมอนี่แหละนะจากคนในอนาคตเขาจะมาในรูปแบบนั้นลักษณะนั้นนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนหนึ่งที่จะถือกุญแจมาปลดล็อกอะไรบางอย่างในใจคุณ แม่หมอเขาบอกเลยนะว่าคนนี้จะเป็นคนที่เหมือนจักรวาลส่งมาอืมเขาไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ในเชิงแบบรักผู้หญิงผู้ชายกับคุณก็ได้อาจจะเป็นคุณป้าคนหนึ่งคุณลุงคนหนึ่งนะคะหรืออาจจะเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งก็ได้หรืออาจจะเป็นมาในแบบความเป็นเพื่อนนะคะที่แบบเจอกันในร้านกาแฟอย่างนี้ก็ได้นะนะแล้วเขาจะมีกุญแจบางอย่างที่เวลาที่คุณเจอเขาเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าทำไมรู้สึกอยากเปิดใจกับคนนี้จังเลยทำไมรู้สึกอยากจะเล่าเรื่องราวชีวิตให้กับเขาจังเลยรู้สึกอยู่ๆก็สนิทขึ้นมานะคะแล้วคุณจะคุยกันคุณจะสามารถคอนเนคกันได้แบบลงล็อกมากๆเหมือนจิ๊กซอว์ที่มันลงล็อกเลยนะแล้วมันจะได้ปลดล็อกบางอย่างในใจคุณเขาจะเป็นคนคนหนึ่งที่คุณสามารถพูดอะไรก็ได้อะมันไม่ใช่พูดอะไรก็ได้ในเชิงที่แบบ นะคุณเข้าใจไหมแต่ว่าคุณจะรู้สึกว่าอบอุ่นใจที่จะเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังนะคะแล้วเดี๋ยวคนคนนี้เขาจะให้กุญแจอะไรบางอย่างคำตอบอะไรบางอย่างหรือแม้กระทั่งประโยคอะไรบางอย่างคำบางอย่างที่มันปลดล็อกใจคุณได้นะอะไรก็ตามที่มันเคยค้างคาในหัวใจคุณมานานอะ เออคนคนนี้จะมาปลดล็อกเพราะว่าคุณเห็นหน้าไพ่ไหมเขามีกุญแจนะคะเขามีกุญแจนะแล้วก็เป็นคนที่จักรวาลจะมาเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะไม่ใช่คนที่แบบ เป็นคนที่คุณไม่คาดคิดอะเป็นคนที่คุณไม่คาดถึงคาดไม่ถึงเลยนะนะเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเป็นคน ลักษณะไหนอีกนะคะ คนในอนาคตนะข้อความจากคนในอนาคตเรามาดูก่อนว่าเขาเป็นคนยังไงนะ โอเค อืออย่างที่แม่หมอบอกเลย นะ อืมเสน่ห์ความทรงจำแม่หมอรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนที่เคยเจอกับคุณในแบบอีกมิติอื่นหรือว่าอาจจะเป็นแบบในพลังงานอื่นถ้าเป็นแบบแนวนิยายหน่อยหรือไซไฟหน่อยมันคือแบบโลกคู่ขนานหรือถ้าแบบ มันเหมือนเป็นเคยมันเคยเจอกันแล้วคนคนนี้เคยเจอกับคุณแล้วในทางในทางพลังงานนะคะอาจจะเคยเจอกันในแบบ คุณอาจจะเคยอธิษฐานถึงเขานะเขาอาจจะเคยอธิษฐานถึงคุณคุณอาจจะเคยขอจากจักรวาลว่าเออถ้าแบบ ถ้ามันเป็นไปได้ขอคำตอบ แล้วมันกลายเป็นว่า energy เนี้ยมันไปลิงก์กับ คนคนนั้นนะคะ อย่างแรกเลยไพ่ออกมา confirm ว่าตอนที่คุณเจอกัน คุณจะรู้สึกคลิกถึงกันมาก ๆ คุณจะรู้สึกว่า ถึงแม้ไม่เคยเจอกันมาก่อน ถึงแม้ว่าแบบไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่เวลาคุยกันมันเหมือนเป็นเนื้อเดียวกัน เวลาคุณอยู่ด้วยกัน มัน มันแบบ มันเข้ากันได้แบบงงอะนะ มันไม่จำเป็นต้องเข้ากันในเชิงแบบเชิงรักอย่างเดียว แต่มันเป็นเข้ากันในแบบที่เข้าใจชีวิตกัน เข้าใจเรื่องราวที่คุณเล่า เขาเข้าใจเรื่องราวที่คุณเล่า คุณเข้าใจเรื่องราวที่เขาเล่า มันเหมือนกับเดินขนานกันมาโดยตลอด แต่แค่อยู่ใน scenario ที่มันไม่เหมือนกันอะโอ้เขาจะเข้าใจ feeling คุณ เขาจะเข้าใจสิ่งที่คุณเจอมา เวลาคุณพูดอะไรไป คือมันจะแบบ แต่ละคนมันจะกระทบถึงใจกันหมดเลย เขาจะแบบ มันจะแบบ อืม มันจะมีความรู้สึกว่า อึ้งเฮ้ย ใช่เลย มันเป็นอย่างนั้นเลย มันเป็นอย่างนั้นเลย มันตรงใจกันมากๆ พูดอะไรก็คือตรงเป๊ะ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 เข้าไปใจคุณอย่างนั้นเลยนะคะแม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้สามารถเป็นคนไกลนะ เป็นคนไกลจากคุณ แล้วก็เป็นคนที่ น่าจะมีความแตกต่างจากคุณค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นคนที่มีความแตกต่าง เป็นคนไกล แล้วก็เป็นคนที่ แม่หมอรู้สึกว่ามันมีความพลังงานของความคล้ายกัน แต่มันไม่ได้ประจบกันซะทีเดียวนะ มันอาจจะเป็นการที่คุณสองคนเนี่ยตัดสินใจอาจแบบในเชิงแบบ อ่ะถ้าสมมติใครใครเชื่อเรื่อง soul plan เนาะอาจจะมีการวาง soul plan ว่าเออ เราอย่าเพิ่งเจอกันนะ เออให้เราแบบได้ใช้ชีวิตกันแล้ววันหนึ่งเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วมา catch up กันว่าแต่ละคนเจออะไรในชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ในครั้งนี้นะคะ มันเป็นพลังงานแบบนั้นเลย เป็นพลังงานของคนที่แม่หมอรู้สึกว่าคุณยังไม่เจอเขา คุณยังไม่เคยเจอเขานะ แต่ว่าถ้าคุณเจอกันแล้วอ่ะมันจะลิงก์กันได้แบบ เหมือนลงล็อกเลยอะเหมือน magnet อย่างนั้นเลยนะคะ แล้วแม่หมอรู้สึกว่ามันมีพลังงานดึงดูดระหว่างคุณกับเขาด้วยนะคะ คุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมคนคนนี้เหมือนมี ออร่าอะไรบางอย่างที่เราจะต้องมองเขาทำไมคนคนนี้ถึงมีออร่าอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเข้าไปคุยกับเขา ทั้งๆที่คุณอาจจะเป็นคน introvert อะอืม แต่ว่าวันนั้นที่คุณเจอพลังงานนี้ คุณจะรู้สึกอยากพูดเป็นพิเศษ อยากคุยเป็นพิเศษ อยากเล่านะจากคนที่คุณ คุณเป็นคุณอาจจะไม่ใช่คนที่แบบพูดอะไรเยอะมาก ไม่ได้เป็นคนที่เล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังมาก แต่พอคุณเจอเขาคุณจะรู้สึกว่าพลังงานคนนี้น่าดึงดูด พลังงานคนนี้น่าเล่าเรื่องให้ฟังนะคะ มันมีความดึงดูดระหว่างกัน มันมีความแบบ ลงล็อกของพลังงานเออแม่หมอต้องใช้คำนี้เลยนะ อืม มาเปิดกันต่อไหม เปิดกันต่อแล้วกันเนาะว่าเขาเป็นคนยังไง อุ้ยมันสิบสี่นาทีแล้วแม่หมอยังไม่ได้เข้าใจความเลยนะคะ คนคนนี้จะพาให้ใจของคุณเนี่ยกล้าหาญอีกครั้งหนึ่งเผชิญหน้าอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องราวที่คุณเคยเจอมา อาจจะเป็นเรื่องราวบางอย่างที่คุณยังไม่เคยปลดล็อกยังไม่เคยเล่าให้ใครฟัง แต่คนคนนี้เขาจะพาคุณเดินไปข้างหน้าเผชิญหน้ากับมัน เขาจะเป็นคนหนึ่งที่มาจับมือคุณอะแล้วบอกว่าอืมไม่เป็นไรคุณมีเราอยู่นะ เราเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวแบบเหมือนจะเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่สามารถพาคุณเดิน ข้ามผ่านสิ่งที่มันแบบอยู่ในใจคุณได้อะอืมมันเป็นพลังงานนั้นเลยนะคะ เป็นพลังงานที่ เวลาคุณเจอกันคุณจะรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งขึ้นมากๆ คุณจะรู้สึกว่าคุณกล้าหาญขึ้นมากๆนะคะ ถ้าคุณเจอเขาคุณรู้เลยอะอืมมันเป็นพลังงานอย่างนั้นเลย มันเป็นคลิกกันอย่างนั้นเลยนะคะ น่าจะเป็นคนที่แบบมี soul plan มาว่า เออเดี๋ยว เดี๋ยวใช้ชีวิตไปสักพักหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเคลียร์อะไรบางอย่างให้กันและกันนะคะ คนของคุณเนี่ย เขาจะส่งข้อความ อะไรบางอย่างมาให้นะ คนคนนี้จะเป็นคนในลักษณะนี้เป็นพลังงานนี้นะคะ แล้วมาดูกันว่า ถ้าสมมติว่าเขาสามารถพูดคุยกับคุณได้เลยนะ ได้เลยนะตอนนี้เขาจะพูดเกี่ยวกับเรื่องใดในชีวิตคุณที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะพูดว่าอะไรนะ เดี๋ยวจะมาใช้ไพ่อีก อีกสำรับหนึ่งนะคะ ลูกดวงจะบอกว่าทำไมแม่หมอใช้ไพ่หลายสำรับจังเลยคะ คือหนึ่งเลยนะ แต่ละสำรับมัน energy มันไม่เหมือนกัน สองก็คือ มัน ยังไงล่ะมันสนุกด้วยแหละ <laughs> มันสนุกแม่หมอด้วยแหละนั่นน่ะ โอเค ถ้าสมมุติว่าคนในอนาคตคนนั้นสามารถพูดกับคุณได้ตอนนี้ เขาจะพูดกับคุณเรื่องอะไรคะ นะ มาดูกันว่าเขาจะพูดกับคุณในเรื่องอะไร เขาอยากจะพูดเรื่องอะไรตอนนี้นะ ในอนาคตก็เป็นให้เป็นเรื่องของอนาคตไปนะ เออ แล้วก็สิ่งที่เขาจะพูดในเรื่องอนาคตเนี่ยก็จะเป็นอีก part หนึ่ง แต่ถ้าสมมติว่าเขาอยู่กับคุณตอนเนี้ย ถ้าเขาสามารถแบบ warp มาคุยกับคุณได้ตอนเนี้ย เขาจะพูดว่าอะไร นะคะ เขาจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร อืม เป็นพลังงานความรักนะ เป็นพลังงานของแบบ ความเป็นคู่กันมากๆเลยอะนะคะ โอ้โอเค อย่างแรกเลยเนี่ย ข้อความแรกที่มันขึ้นมาหาแม่หมอเลย คือแม่หมอรู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนหนึ่งที่กำลังทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่ส่งต่อความรู้ความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ศักยภาพของคุณให้กับคนอื่นนะคะ เพราะว่าไพ่ The Hierophant ขึ้นมา คุณเป็นคนหนึ่งที่เหมือนมีของในตัวเอง มีสติปัญญาในตัวเอง มีความรู้ในตัวเองนะ แล้วคุณเนี่ยต้องการที่จะส่งต่อสิ่งนั้นให้กับผู้อื่น คนอื่น คนรุ่นหลังนะคะ แต่ณสภาวะตอนนี้เขาคนนั้นนะรู้ว่าคุณนะมีความไม่กล้า คุณยังไม่เปิด พลังงานคุณยังไม่เปิดให้กับโลกใบนี้นะ พลังงานคุณยังเก็บไว้อยู่ คุณอาจจะมีความสงสัยว่า เออ เราดีพอไหม หรือว่าเราควรที่จะแชร์สิ่งนี้ให้กับโลกได้รับรู้ไหม จะมีใครว่าอะไรไหมนะคะ มันทำให้ความสามารถคุณศักยภาพของคุณความรู้ของคุณเนี่ย เนี่ย ความรู้ที่มันเป็นหนังสือเนี่ยหรือว่าแบบนักเรียนของคุณเนี่ยทุกอย่างมันกลายเป็นว่ามันนอนนิ่งไปเลยนะมันนอนนิ่งมันกลายเป็นว่าโปรเจกต์นี้สิ่งที่คุณอยากทำจริงเนี้ยมัน มันคือมันหยุดไปเลยมันถูกพับเก็บไปเลยนะคะแต่ถามว่าคุณเนี่ยรักสิ่งที่คุณ มีอยู่ในใจไหมคุณรักมันมากแล้วคุณก็อยากเผยแพร่สิ่งเนี้ยให้กับโลกใบนี้ให้ได้รับรู้ไม่ว่าจะเป็นความสามารถทางงานศิลปะความสามารถในเรื่องเอ่อ การอยู่บนเวทีความสามารถในเรื่องการเขียนความสามารถในเรื่องการทำอาหารความสามารถทุกความสามารถอะเรื่องการแพทย์หรือว่าแบบการรักษาจิตรักษาใจเรกิอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคือคุณอะรักสิ่งนี้มากแต่ว่าพลังงานของคุณอะมันยังไม่เปิดนะคะคุณยังซ่อนความสามารถนี้อยู่นะสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณคือเรื่องอะไรนะน่าจะเป็นในเรื่องของ passion ของคุณนี่แหละอืมจริงด้วยนะมันยังเป็นพลังงานที่ปิดอยู่นะคะถามว่าคุณพร้อมไหมจริงๆแล้วอะข้างในคุณพร้อมมากๆเลยนะแต่ว่าเหมือนกับ พลังงานคุณยังไม่ยังไม่เปิดคุณยังมีความไม่มั่นใจในตัวเองนะบ้างนะคะแล้วก็เหมือน ตอนนี้ใจคุณคือทุกอย่างมันพร้อมแล้วอะมันเหลือแค่มีอะไรบางอย่างที่ต้องมา spark แค่นั้นเองแล้วคนในอนาคตของคุณเนี่ยต้องการที่จะคุยกับคุณเรื่องนี้อ่ะเขาต้องการจะบอกอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่คุณอยากทำสิ่งที่คุณรักความรู้ที่คุณมีพรสวรรค์ที่คุณมีนะคะ passion นี้เขาอยากจะพูดอะไรกับคุณณตอนนี้เลยนะ I am loved and protected คุณดูไพ่ก่อน มันเป็นไพ่ที่แบบ ไพ่ที่สวยพลังงานดีมากๆนะคะไพ่ที่สวยและพลังงานดีมากๆเขาอยากจะพูดว่าอะไรเกี่ยวกับเรื่อง passion ของคุณนะอู้ นะเดี๋ยวให้ดู สวยไหม สวยไหมถ้าใครอ่านพลังงานได้จะรู้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ magical มากๆนะคะแล้วก็ นี่นะเรื่องที่เขาอยากที่จะพูดคุยกับคุณเน้นเป็นเรื่องของ passion งานนะคะที่คุณยังไม่ได้เผยแพร่เผยแผ่ไปให้กับโลกใบนี้สิ่งที่เขาอยากจะออกมาบอกคุณก่อนเลยเนี่ยคือหนึ่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะปลอดภัยนะคุณอาจจะมีความกลัวว่าถ้าเราแชร์สิ่งนี้ไปแชร์ความคิดเห็นนี้ไป feedback จะเป็นยังไงถ้าสมมุติว่าเราแสดงตัวตนในด้านนี้ออกไป feedback จะเป็นยังไงนะคะตราบใดที่คุณไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ย คุณทำไปเลยนะแล้วคนในอนาคตคนนั้นน่ะเขาอยากจะบอกคุณว่า คุณได้รับการดูแล จักรวาลส่งความรักเขาส่งความรักให้คุณจักรวาลส่งความรักให้กับคุณนะแล้วไม่ต้องห่วงว่าใครจะว่ายังไงนะคะเพราะว่าคุณจะปลอดภัยนะพลังงานคุณจะปลอดภัยคุณจะได้รับการปกป้องอย่างดีนะคะให้คุณ ทำตรงนี้ต่อไป เปิดเผยตัวเองนะ เปิดเผยความสามารถตัวเอง เปิดเผยสิ่งดีๆที่ตัวเองมีให้กับโลกใบนี้ เปิดเผยความรู้ที่คุณมีให้กับโลกใบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันจะเติบโตขึ้นไปได้อีกไกลมากๆ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ จริงๆอะความรู้มันเต็มแล้ว สิ่งต่างๆมันเต็มแล้ว แล้วถ้าสมมติว่าเอาออกไปมันจะเป็นยังไง คนคนนั้นอยากจะออกมาบอกคุณว่ามันจะเติบโตยิ่งกว่าที่คุณคิด แล้วมันจะสวยงามกว่ายิ่งกว่าที่คุณคิดอีกนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณคิดว่ามันน่าจะอยู่ในระดับ สามสี่ อย่างเงี้ย แต่คนของคุณคนนั้นน่ะอยากจะออกมาบอกใบ้ว่ามันไปสามารถ มันสามารถไปได้แบบเต็มสิบเลยไปสิบเอ็ดได้เลย มันจะสวยงามกว่าที่คุณคิดมากๆ ตอนนี้คุณอาจจะมีสภาวะที่กังวลยังไม่แน่ใจนะ แต่เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณทำได้แน่นอนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในอนาคตด้วยนะ เขาน่าจะรอให้คุณทำสิ่งสิ่งนั้นอยู่นะคะ นะ ตอนนี้สิ่งที่ถ้าเขาสามารถบอกคุณได้อะเขาอยากให้คุณศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง ให้มันอธิษฐานจิต อธิษฐานแบบปล่อยวาง อธิษฐานไปเรื่อยๆ แล้วทำลงมือทำไปด้วย ปล่อยของทีละนิด คุณไม่จำเป็นต้องปล่อยของครั้งเดียวแล้วตู้มแบบเป็นระเบิดยังใหญ่อย่างเงี้ย ไม่ต้อง คุณทำวันละนิด เขาบอกว่าให้คุณทำวันละนิด ให้เอาออกมาวันละนิด เอาที่ comfort zone ของคุณอะมันสามารถแบบ allow คุณ อนุญาตให้คุณทำได้นะ อะไรที่รู้สึกว่ามันยังเยอะเกินไป ก็อย่าเพิ่งทำ ทำอะไรที่ทำได้ก่อนนะคะ เขาอยากให้คุณทำทีละนิด ทำทีละนิดนะ เพราะว่าแม่หมอรู้สึกว่าเขาเฝ้าดูคุณอยู่นะคะ แล้วพอคุณได้เจอกันในแบบในอนาคตอะเดี๋ยวคุณจะได้เมาส์กันเรื่องนี้แหละ เดี๋ยวจะได้มา catch up กันเรื่องนี้นะคะ every day thing gets better นะคะ แล้วเขาอยากจะออกมาบอกคุณว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง คุณอาจจะไม่ต้อง perfect ในการทำสิ่งที่คุณรัก คุณแค่ทำมันทุกวัน แล้วเดี๋ยวคุณจะดีขึ้น มันไม่จำเป็นต้อง perfect เลย คุณแค่ได้เรียนรู้นะ แม้กระทั่งการได้เรียนรู้จากการที่แบบคุณปล่อยของไปแล้วอะอืออย่างแม่หมออย่างเงี้ย แม่หมอทำคลิปใช่ไหมแม่หมอตอนแรกๆอะแม่หมอไม่ได้พร้อมเลย แต่แม่แม่หมอแค่รู้สึกว่าถ้าเราทำแล้วเราได้พัฒนาไปเรื่อยๆ เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่คลิปแรกตั้งแต่เดือนแรกนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะพัฒนา เขาก็อยากจะบอกในแบบ พลังงานเดียวกันเหมือนกัน คือให้คุณทำให้คุณปล่อยของเลย เราไม่ต้องกลัวว่าแบบ คุณจะต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่งานแรกนะ ให้คุณปล่อยไปเลย ปล่อยไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวคุณจะดีขึ้นเอง ทุกอย่างมันจะดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็น คู่ของคุณ คู่ทางพลังงานนะ เพราะว่าไพ่ Lover แล้วก็ไพ่เลขสองขึ้นมาเยอะมากนะคะ เขาเป็นกำลังใจให้คุณอยู่ แล้วเขาเนี่ย อยากเห็นคุณเติบโตนะเขาอยากจะออกมาบอกผ่านไพ่ว่าเขาอยากเห็นคุณเติบโต แล้วก็มีความสุขกับ passion ของคุณ เขาไม่อยากให้คุณเก็บสิ่งดีๆไว้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าโลกใบนี้รอแสงสว่างจากคุณอยู่นะ โลกใบนี้ คือรอแสงสว่างจากเทียนของคุณอะแล้วเทียนของคุณก็จะส่งต่อไปให้กับคนหลาย ๆ คนทั่วโลก ทั่วโลกเลยจริง ๆ นะ แล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งแสงมันจะยิ่งใหญ่แบบนี้เลย เหมือนในภาพนี้เลยนะคะ คนในอนาคตของคุณเขาต้องการส่งข้อความนี้มาบอกก่อน ที่จะเจอกันนะ บอกมาบอกก่อนที่จะเจอกัน ถ้าคุณต้องการเริ่มอะไร ถ้าคุณต้องการที่จะ ลองอะไรให้ลองเลยนะคะ เพราะวันที่เจอกันกับเขาเนี่ย อาจจะได้เมาส์กันเรื่องนี้แหละ เรื่องความฝัน เรื่อง passion เรื่อง เป้าหมายในชีวิต value ในชีวิต ค่านิยมในชีวิตนะคะ มันจะเป็น conversation ที่คุณสองคนน่ะเหมือนได้กลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่งแล้วมันจะรู้สึกอบอุ่นใจมากๆนะ ก็ถ้าเขาสามารถบอกได้ตอนนี้นะคะ เขาก็อยากให้คุณแบบลุยเลย อะไรก็ตามที่คุณทำแล้วมันไม่เดือดร้อนคนอื่น แล้วคุณมีความสุขนะ ปล่อยของออกมาได้เลย ปล่อยวิชาของคุณออกมาได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าใครจะคิดยังไงนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยมีคนของคุณอยู่นะ แล้วก็ เขาก็คงจะอยากบอกว่าเดี๋ยวเรามาเจอกัน แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ต่อในอนาคตที่ เมื่อเวลาสมควรนะคะ อันนี้ เออใช่จริง ๆ แหละ มันน่าจะมีอะไรใหม่ ๆ เกิดขึ้นนะคะภายใต้สำรับแม่หมอแอบเหลือบไปเห็นนะ โอเคไพ่วันนี้ข้อความวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ แล้วก็เป็น topic หนึ่งที่แม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งแบบ topic ใหม่มากนะแม่หมอก็หวังว่าข้อมูลนี้ข้อความนี้จะไปถึงกับ เจ้าของคลิปที่เป็นเจ้าของคลิปทุกๆคนนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะ นอกจากคนคนนั้นที่มาจากอนาคตที่เขาอยากให้คุณแบบปล่อยของได้แล้ว แม่หมอก็ อยากเหมือนกันแม่หมอก็อยากเห็นเหมือนกันว่าคุณแบบได้ทำอะไรที่ใจของคุณมัน มันมันเรียกร้องหาจริง ๆนะคะ ก็มาแชร์กับแม่หมอได้นะ ว่าแต่ละคนมีโปรเจกต์อะไรที่อยากทำแต่ยังไม่กล้าทำบ้างนะ ก็ให้เริ่มทำได้เลย คนของคุณรอคุณอยู่ อ่าแม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนคนหนึ่งที่มาผ่านสิ่งที่คุณชอบทำอ่ะ เมื่อใดก็ตามที่คุณได้ทำสิ่งที่คุณชอบ เดี๋ยวคนคนนี้จะปรากฏมาด้วยอ่ะ โอ้ใช่ มันเป็นอย่างนั้นเลยนะ ข้อความสุดท้ายของวันนี้ โอเค คลิปวันนี้ก็ประมาณเท่านี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอเหมือนเคยนะคะ แล้วก็สามารถ support ช่องนี้ทาง Super Thanks ได้นะ ใครที่สนใจดูดวงก็ข้อมูลแม่หมอส่งไว้ให้ในข้างใต้ล่างคลิปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย